โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชม ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเชน ก็เดี๋ยวใน ก็อยู่กับผมใน Minecraft Pixelmon EP ที่ 2 นะครับ J EP 2
Silicobra.
EP ที่ 2 โอเค ซึ่งผมก็ได้วิ่งมาสักระยะหนึ่งอะแบบไม่ไกลจากจุดเกิดมากมันเจอกับยิมเขาเรียกว่ายิมหินนะ อันนี้น่าเป็นยิมหิน โอเค ผมก็ได้จับโปเกมอนมา กี่ตัวนะ2ตัว เป็น กาบิดอะไรไหม กับตัวอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยครับ ตัวนี้ <laughs> คล้ายๆตะขาบ เลยแหละ น่าจะเป็นตะขาบหรือเปล่า ดูดิ ดูหน้ามันดิ ทุกคนดูหน้ามันดิ เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ เป็นมังกรกับหินปะ ใช่ มังกรกับหิน โอเค ซึ่งตอนนี้เคโรมัตสึเราก็เวล15แล้ว ไม่รู้ว่าพัฒนาเวล16หรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ใน EP 2 นี้ผมจะมาลงเหมืองกันสักหน่อยอ่ะ เพราะผมต้องการ อันนี้นะครับ PC เนี่ยครับ ผมต้องการอันนี้ อันนี้ก็ glowstone นี่ผมน่าจะมี มันน่ามีโปเกมอน drop อยู่อะ glowstone อะ รู้สึกมันอยู่ในป่า ไอ้นั้นนะ ป่าอะไรนะ สวนน่า ใช่ redstone ก็มี drop อยู่ โอเค ตอนนี้ของเต็มตัว ซึ่งผมจะหาบ้านอยู่แถวๆนี้สักหลังนึงนะครับ โอเค อาหารเราก็มีเยอะ เราโดมาจากพวกนี้แหละ ซึ่งผมจะหาบ้านอยู่แถวๆนี้สัก เก็บพวกนี้ไปก่อน นี่อาหารไป PP up อันนี้คือเรียก อันนี้ เดี๋ยวนะผมจะลอง ใส่ให้นี่นะ อาหารพวกนี้ก็เก็บไว้ก่อน ผมจะลงเหมืองนะครับ ในตอนนี้ผมจะลงเหมือง ไอชุดเหล็กพวกนี้ผมก็ได้จากไอ้นี่นะครับ เนี่ย ในกล่องมันมีกล่องในบ้านนี้ ซึ่งมันมีหมู่บ้านอีกตรงนู้นอีกอะ เป็นหมู่บ้านตรงไหนสักที่อะตรง ก่อนอื่นผมฟาร์มเวลให้มันเป็น พัฒนาร่างไปร่าง2ก่อนดีไหม โอเคงั้นเราฟาร์มกับตัวนี้เลย
Challenge.
เจอกันสักหน่อย Water Pulse น้ำกระจาย
Challenge.
จัดไปลิก ตายเรียบร้อย ชี แล้วมันไม่ตายไง <laughs> แล้วมันเวลไม่อัพไง เวลใกล้อัพแล้วเนี่ย อีกตัวเดียวเวลอัพ ตัวนี้เนาะ Water Pulse เป้งหาย เวลอัพแล้ว นี่ไงพัฒนาร่างเป็นร่าง2อะนะครับ โอเค โอเคเลย โอ้โห
Frogadier.
จะเป็นฟอกกาเจเปเด้อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกนะครับ
Frog.
ตัวนี้เดียว ตัวแค่เนี้ย ดูดิ ตัวแค่เนี้ย
Frog.
ตัวมันนิดเดียว
Frog.
ตัวมันนิดเดียวเองอะ วิ่งมาละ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  โอเคลงเหมืองกันดีกว่า นี่ใช่เหมืองปะ โห ว่าใช่ กูว่าใช่ โอเคไม่มีฐานเหรอ นี่อะไรอะ สู้เปล่าลองเปล่า ลองหน่อยเปล่า โอเค Water Pulse
Frogadier.
โห ไอ้มันธาตุถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นธาตุแมลงนะตัวเนี้ย ลิก โหลิกไม่เจ็บเลย
Frogadier.
ทั้งนั้นสลับตัว จัดไปลูกพ่อ
Frog.
กาไบ อันนี้อาจจะพัฒนาร่างเป็นร่าง2ได้นะเวล16อ่ะ อันนี้เวล15อยู่ Dragon Blade เจ็บปะ เฮ้ยโอ้โหมันดูดเลือดเหรอ มันดูดเลือดเหรอนะ เกินไปหรือเปล่า ผมตีมันก็ไม่เจ็บอะเนี่ยเอาจริงเลยเนี่ย มันติดสายฟ้า แล้วเลือดลดรัวๆ Sand Attack อ๋อลด defense มันเหรอใช่ปะ ได้แล้ววะเนี่ยเบอร์รี่ แค่จะเอา วอเตอร์เพา ตาย เดี๋ยวผมขุดถ่านแล้ว โอเคเดี๋ยวปักไฟไว้นึงนะ เฮ้ยไม้มีแค่นี้ไง ไม้มีน้อยยังไง โอเคเราดูในนี้ได้นะครับเนี่ยในแมปเนี่ย เฮ้ยมันแร่อะไรอ่ะ ขุดไม่ได้อ่ะ เอ้าชิบหายแล้ว เฮ้ย เราต้องหาเหล็กก่อนนะครับเพื่อที่จะไปขุดแร่นั้นหรือเปล่า เฮ้ยเจอโกสว่ะ สู้โกสหน่อย โกส เล็ก ตายเลยเรียบร้อยโกสกู ว่าจะจับซะหน่อย นี่มันอะไรอ่ะ ทำอะไรได้อ่ะเสื้อเหรอ เสื้อกางเกงได้ เฮ้ย reverse gas เฮ้ยเก็บไว้ก่อนก็ได้ เฮ้ยเจอ2อันเลย แล้วก็เจอแร่แดงว่ะ เดี๋ยวลองทำก็ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำนะ มันขุดไม่ได้อะมันเป็นอลูมิเนียมอะไรสักอย่างแน่เลย เนี่ยอันนี้เหล็กขุดได้ เฮ้ยตัวนี้ เอ้าตัวนี้ไม่สู้ไม่ได้อะอันนี้ไง ตาย เรียบร้อยตายเลย โอเค เพราะผมน่าจะหาอีกยาวเลยอะ ใช่ไหม เนี่ยดูดีในเหมืองข้างล่างมันคล้ายๆเป็น รู้จักเหมืองแล้วมันคล้ายๆไอ้นี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ไอ้รางรถไฟอะ ไมชาร์ปอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมขอขึ้นไปเอาไม้ก่อน เพื่อที่จะ มาเอาไอ้เนี่ย ไอ้แร่อลูมิเนียมเลยน่าจะเป็นอลูมิเนียมแหละ ขุดยากอย่างเงี้ย วันนี้โกดอะ จับปลาบอลยากเหรอวะ ดิกตายไหม ไม่ตายว่ะ จับแม่งเลยแล้วกัน ไปเลย โปเกบอล
Rock and roll.
ซึ่งเราก็ต้องการแหละ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
Rock and roll.
โอเคไปเอาไม้ก่อน ซึ่งไม้ก็น่าจะ <laughs> เลาะเอาตรงนี้แม่งเลยดีไหมเนี่ย เลาะเอาตรงนี้เลยแล้วกัน มันไม่สวยดิผมจะจัดให้หน่อย โอเคกันนี่น่าพอแหละ ก็เตาเผา เดี๋ยวไปเผาด้านล่างดีกว่า ก็นึกว่าจะเอาไง ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้วะ ไปอยู่ใน PC เนาะ โอเคแล้วก็จะเผาเหล็กตรงนี้เลยนะครับ เป้ง เอาปะล่ะ สู้ปะล่ะ เฮ้ยมันสู้วะ วอเตอร์เพาไป หาย วอเตอร์เพาหาย โอเคโคตรแรงเลย เอ้ยได้อะไรสีม่วงอ่ะ ได้แล้ววะเนี่ย ครับ อ๋อครับ เสื้อแก๊งล็อกเก็ต เอ้ย สวยนะ น่าสนว่ะ น่าสนว่ะ เฮ้ย นี่เครื่องอะไรอะ Infernant ใช่ไหม Infuser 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 เครื่องอะไรสักอย่างเหมือนเคยได้ยินว่ะ เหมือนเคยได้ยินนะว่าเครื่องอะไร Infuser เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันเครื่องอะไร Water Pulse นี่มันแรงจริงนะ มันน่าจะเป็นเครื่องอะไรสักอย่างอะ Infuser เลยอะ ผมก็จำไม่ได้ละ ลืมโต๊ะคราฟลงมาอีก เจริญเถอะ โอเคครับ นึกว่าไม่ใช่ ข้างบนข้างบน โอ้ยเยอะนี่ว่าสวยเลย เราน่าได้ PC ใน part นี้แหละมั้ง น่าจะนะ โอเค นี่แร่ลูมินัมเหมือนกัน โอเค แล้วก็ผมเจอตรงนี้อีก ถ้ายังมันจะหาก็หาได้นะไอ้พวกเนี้ยผมขุดหาเอาก็ได้เนี่ย ไอ้ที่เป็นเหมืองแบบนี้เนี่ยดูดิ เหมืองใหญ่เลยเนี่ย PC กระจกเราทำได้อยู่กระจก เดี๋ยวครับอันนี้เลย กระจกเผาได้เอ้ยตัวแหละ ใช้แค่6พอ อันนี้เอามาก่อนเผากระจกดีกว่า <coughs> โอเค นี่ก็รอครับ รู้สึกว่าเรา มันจะอยู่กับขวาน ไอ้พวกนี้ฟอสซิลวะน่าจะใช่แหละ โอเคค่อยวันหลังแล้วกันฟอสซิลอ่ะยังไม่จำเป็นตอนนี้ นี้ก็หินแซด ที่ในซีซั่นที่แล้วเราอันนี้ก็ ร่างเมกานะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะมันจะมีอะไรวะ เดี๋ยวนะมัน มันเป็นแท่นทุบบอลสักอย่างน่ะ เฮ้ยคราฟนี้ได้เนี่ย ขนนกเฮ้ยสวยนะ ลองคราฟก็ได้นะจริงๆ เนี่ยแล้วลองคราฟค้อนใช่ไหม แล้วก็เนี่ยแท่นที่ทำให้มันแบนๆน่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะมันชื่ออะไรวะ เฮ้ยนี่ Anvil ก็ Anvil อ่ะผมก็พิมพ์ถูกแล้ววะ A N I L อันนี้เครื่องทำบอล อันนี้เครื่องทำบอลผมรู้ละ แต่ A N เนี่ย Anvil โอเคตอนนี้เหล็ก Redstone Lamp Redstone เหรอ หาได้อยู่ Redstone ผมจำได้ว่าผมต้องไปฆ่าตัวอะไรนะ โอเคงั้นไปกันเลย ออก quest นี่ไง ไอติม <laughs> ไอติมไม่เอา ไอติมผ่านหน้าบ้าน ไอติมผ่านหน้าบ้าน คุณจอยไอติมผ่านหน้าบ้าน มาเลยอร่อยกัน เดี๋ยวนะ บ้านอยู่ไหนวะเนี่ยเอาหลังนี้ ยังอีกไอตียังไม่หยุดอีก โอเคขวานเอ้ยขวานนี่ เราทิ้งไปแล้วเนาะ แม่งทิ้งไปแล้วเมื่อ EP แล้วผมเจออยู่ แต่น้ำอยู่แถวไหนวะผมจะไปตรงไหนวะตรงนู้นปะ สวรรค์น่าจะเป็นตรงนู้นอะ มันจะมีหมู่บ้านอยู่อะของสวรรค์หน้านะ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าผมทิ้งค้อนไปหรือเปล่าค้อนมี2อันน่ะ มันจะเป็นค้อน ทองกับ ค้อนอลูมิเนียมอะ สึกมันได้อยู่หมู่บ้านตรงนั้นน่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หมู่บ้านนี้มันตรงนี้ป่ะเนี่ย ถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็ตรงนู้นอะโน่นตรงนั้นอะ อย่าห้าวมะนาวแพง เก็บใหญ่มาด้วย <coughs> โอเคจำไว้นะไอตัวนี้มัน drop ใหญ่นะ เพราะว่าใหญ่นี่ต้องใช้ทำกระเป๋านะครับ เพราะมันใช้ทำกระเป๋าเยอะเลยใหญ่อะ แต่ที่จริงของในพีระมิดเราเก็บของไปที่พีระมิดป่ะวะไอ้ค้อนอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะ รู้สึกว่า เดี๋ยวผม นี่คือรับ quest น่าจะรับ quest อะ บ้านไหนวะหลังเก่าอะ มีบ้านหลังเก่าผมอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ปะ ไม่ใช่มีบันไดนะ เฮ้ย โอเคนี่ ต้องไปฆ่าไอ้ตัวนั้นนะครับ ตัวสายฟ้ามันชื่ออะไรวะ เฮ้ย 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 เวล17จับดีไหมโฟคาบัว เก่งวะ จับเลยหน่อยนะจับหน่อยก็ได้อะ โปเกบอล แอทแทกมันแล้ว นี่เนี่ยค่าตัวนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเราต้องฆ่ามันแล้วมันก็จะ drop เป็น glowstone อะไรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมก็ฆ่าโหเดี๋ยว จับยากเหมือนกันนะเนี่ย
Frog.
เฮ้ยตายเรียบร้อย จัดไป
Chance.
โฟคาบูมาเถอะ เฮ้ยมันไม่ยอมอ่ะโอ้โหมันตีกระเด็นเลย ไม่แห้งตีเป็นลูกเลย อย่าให้ต้องใช้อัลต้าบอลนะ เฮ้ยติดเรียบร้อย น้องเสร็จพี่ สวยเลย แต่ตอนนี้ตายหนึ่งเอานี่มา ไป โชว์ศักยภาพ เรียบร้อย เฮ้ยไม่ใช่ว่ามัน drop redstone ตัวไหนวะเดี๋ยวไอตัวสายฟ้าปะ เป็นม้าสายเป็นม้าลายสายฟ้า ไม่รู้ว่า drop ปะนะ ต้องหาละนกเหล็กอันนี้ดอกเหล็กเอ้ยดอกเหล็ก <laughs> น่า drop เหล็กไอพวกนกเหล็กอะไรพวกเนี้ย อันนี้น่าตัวแรก ตัวดาบวะ อยากได้อ่ะ เกิดสวรรค์หน้าเหรอ อยากได้อ่ะ แต่ดูท่านะ skill น่าจะไม่ถึง โอเคผมจะหา glowstone ให้เจอแล้วก็ craft มันใน EP นี้เลย ตายไหมไม่ตาย Dragon Sand Boom ตาย ไม่ drop อ่ะ เฮ้ย Dragon Blade โหยเราเจ็บเอ้ยมันเจ็บน้อยเองอะ โหเราตายชิปหายละ หายนี้มันท่า normal ใช่ไหมมึงเจอ ghost ไปเลยเนี่ย ผมมีท่าโจมตีท่าเดียวคือท่าลิกนะครับ แต่มันก็โจมตีเราไม่โดนนะเนี่ยทำไปเล่นไปเราก็โจมตีไม่โดนเหมือนกัน <laughs> ไอชิบหายแล้วไปโจมตีกันโดนเมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ยใช่หรอ เอามันดิลูกเปลี่ยนมาตายเลยปะเนี่ย กันความมืด ติดลับอีก เรียบร้อย โกสต่อไปตามมึงนั่นแหละมึงต้องสู้ดีสู้ดีน้อง พี่สั่งให้เองสู้พี่สั่งโอ้โหติดหลับ โอ้ลูกกูหนี กูหนี กูหนี โอเค โอ้ยติดหลับ2ตัว โอ้ยตัวไหนแม่งดรอปวะ คุณจอยรักษาที Quick Attack ตาย เฮ้ยนี่ไง drop เฮ้ยตัวนี้ drop เอ้าตัวนี้ drop เหรอกูตามฆ่ากูตามไล่ฆ่านะ โอเคกูตามไล่ฆ่านะ Water เผา โอ้โหยังเจ็บ นี่ไงผมว่าแล้วมัน drop จริง เคมได้ละ รอครับไปตรงนี้เลยให้แกเดินละ โอเค เอาแม่งโต๊ะคราฟมี2อันเฮ้ย โอ้โหแม่งทีเดียวตายโอ้ยโกงเกิน โกงเกินน้อง พาปันนี้มาเลย คอนไม้แม่งเนี่ยมา โอเคทุกคน สักครู่ ครับสักครู่ มึงตีลงบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวนะมันตีไม่ลงเลยอ่ะ เดี๋ยวผมว่า ทิ้งแม่งเลยแล้วกัน เพราะต้องใช้ที่อันที่เป็นเหล็กอ่ะ เดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันจะอยู่ข้างในหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เก็บมาเลยเหล็ก อันไหนใช้ดีกว่า ก็ใช้อันนั้นครับ นี่ไงลงแล้วน้อง โอ้โหแม่งก็จะได้แต่ละอันนี้ฮิปหาย เหล็กอะ โอ้พอๆนะครับ แม่งแรงพอๆกันเลย แต่เมื่อกี้นี้ใช้ไม้ทุบ ทุบผมว่าทุบแต่ละที ผมว่าใช้ไม้เมื่อกี้นี่น่าจะทุบเป็นชั่วโมงเลยนะ เฮ้ยโอ้โห มึงกวนตีนกูปะเนี่ย ไอ้ชิบหาย ก่อได้แต่อ่ะมันยากนะเว้ย 4แล้วเนี่ย อีก2อัน โอเคครับทุกคน จับตาจับตูดดูดีๆนะครับ สู้ไป สู้ไป เรียบร้อย เสร็จ ขุดคืนมาครับ แล้วก็คราฟเลย เรียบร้อย ยาฮู อะไรอะ หัวเขานี่ มาแทนตัวนี้เลย ตัวนี้เก็บไว้นี่แหละ แท็กเพิ่มได้ โอเค สวยนะ ตัวเนี้ย Defense ให้หมูเราจับมาใหม่อะ แท็กลดสปีด ตัวเนี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยพาย ถึงว่าตัวอย่างกระจอกเลย เอาออกแม่งดีไหม โอเค ยาฮูได้มาแล้ว โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ อีไปละ